จริงๆเดิมอยู่แล้วเป็นคนพูดมากเป็นคนพูด
อืม
พูดมากพูดเก่งพูดได้
ไปเรื่อย ไอ้เก่งบอกไม่รู้สาระมีไหมไม่รู้
ไม่มี
แต่ชอบพูด
แต่ รู้สึกชอบพูดอยู่อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนต้องเป็นผู้ฟังที่ดีนะ
อ่า อืม อย่าพูด
เดี๋ยวกันนะ
จริง
คือสำคัญเลยเพื่อนต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
เนี่ย
ใช่
แล้วถ้าไม่ฟังอ่ะ
โอ้โห
เออ
หันไปทางนู้นนะหันไปทางนู้น
เอออ่ะน้องแฟนคลับมานั่งตรงนี้ไหม
ไม่ได้ฟังก่อนสะกิดเฮ้ยฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน
อ่าฟังเล่าต่อเล่าต่อ
เออสะกิดสะกิดเพื่อนเลยนะเฮ้ยฟังก่อนฟังก่อน
เออไม่ฟังอ่ะ
พูดพูดพูด
อ่า
อยู่ในห้องก็ว่างๆก็เป็นดีเจครับจัด
อ่า
ดีเจก็คือร้องกันเองตีกันเองคือมีเพื่อนก็
ไปเลยแบบปั๊ว
กองคาห้องคา
เออ
อ๋อเอาก็
ห้องคาห้อง
ใครใครจะคบเนี่ย
ดีคาห้องดีคาห้องดีกีตาร์มีเพื่อนอะไรอย่างงี้เออขอกันมาครับสาวๆไปแซวสาวขอเพลงกันมาได้ครับผมกับคลื่นพวกเราครับผมอะไร
อ๋ออ๋อ
เออ
อย่างงี้ก็ว่าไป
ตั้งชื่อขึ้นเองด้วย
ตั้งชื่อคลื่นเองด้วยพูด
มโน
เออน่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนะตั้มมโน
ใช่ตั้มมโนไปเรื่อยๆเออจริงชอบพูดแล้วก็พอเรามาได้มามาเข้าวงการแล้วก็เห็นพี่พิธีกรหลายๆคนเราก็รู้สึก
เออ
อืม
โอ้พี่บางทีเขาแบบ เราดูว่าเขาคิดเร็วมากคือไหวพริบดีแล้วก็
อืม
มันต้องแบบแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากลองทำมันสนุกยิ่งรายการสดเนี่ยนะ
ครับ อืม เออนะท้าทาย
เออ
ท้าทายมาก
อ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะครับไม่แน่เร็วนี้อาจจะมีเป็นพิธีกร
อ่ะฮะอ่ะฮะไม่แน่นะครับไม่แน่
อ่า ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะสุดท้ายอยากให้ตั้มฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับ